สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีใช้แอป Gallery 3 มิติบนมือถือ หรือวิธีเปลี่ยนรูปแบบ Gallery บนมือถือนั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า TVK Gallery TVK เว้นวรรค GALLERY เสร็จแล้วก็ค้นหาครับ ตัวแอปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นภาษาไทยชื่อว่าเฉลียง เราก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นก็ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน อนุญาต หลังจากที่เรากดอนุญาตเสร็จเรียบร้อย มันจะเด้งมาที่แกลเลอรี่นะครับนะฮะเป็นแกลเลอรี่3มิตินั่นเองนะครับผม นะครับแตะที่รูป นี่นะครับ เวลาเราทำการนะครับปัดหารูปที่เราต้องการนะครับ มันจะเป็นลักษณะ ภาพ3มิติลักษณะแบบนี้นะครับ นะเวลาจะเปลี่ยนรูปแบบนะคุณผู้ชมแตะไปที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ นะครับผมปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบทันทีเห็นไหมครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับอยากจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็แตะไปที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับผมด้านบน มันจะเปลี่ยนให้เราประมาณนี้นะครับ ใช้งานก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับคุณผู้ชมเราก็แตะเข้าไปที่รูปภาพ มันก็จะเด้งเข้ามานะครับ เหมือนกับแกลเลอรี่เลยนะครับ แต่อันนี้เป็นแกลเลอรี่3มิตินั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเค back กลับไปก่อนเวลาเปลี่ยนรูปแบบก็เหมือนเดิมครับ แตะเข้าไปตรงนี้ นี่ครับ มีหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ